เตรียมรับมือฝนรอบใหม่ทุกภาคพยากรณ์อากาศ สี่ถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในคลิปวิดีโอนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทย ซึ่งในช่วงนี้ในประเทศไทยจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ส่งอิทธิพลด้วยกำลังแรงจากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมยังประเทศไทยตอนบน ซึ่งในขณะที่บางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่เลยนะครับ และจากการที่มวลอากาศเย็นได้แผ่เสริมลงมาด้วยกำลังแรงก็ส่งผลทำให้ทางภาคใต้ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นด้วย ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเย็นยามค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปถึง สิบสอง พฤศจิกายนจะเป็นเช่นไรต่อไปและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เริ่มต้นกันจากภาพลักษณะอากาศโดยทั่วไปวันนี้ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือยอดดอยและยอดภูเริ่มมีอากาศหนาวให้ได้สัมผัสกันแล้วนะครับ โดยท่านผู้ชมสามารถสังเกตไปพร้อมๆกับแอดมินได้นะครับ เฉดสีน้ำตาลหมายถึงว่าเป็นค่าปริมาณของความเย็น เฉดสีเขียวๆฟ้าๆหมายถึงปริมาณของความร้อนชื้น เมื่อท่านผู้ชมทำความเข้าใจและเห็นภาพนะครับ เรามาต่อกันนะครับ จากปัจจัยโดยรวมนี้ก็จะส่งอิทธิพลทำให้ลักษณะสภาพอากาศในช่วงนี้ จะทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ จะมีอากาศเย็นเกิดขึ้นในช่วงตอนเช้ากันได้ และก็จะมีลมแรงเกิดขึ้น โดยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในทางภาคเหนือ โดยจะมีฝนเล็กน้อยกระจายตัวในบางแห่งนะครับ ทางภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็ทางภาคอีสานทางตอนล่างๆ ทางภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งของทะเลอ่าวไทยนะครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย เนื่องจากสภาวะของอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ เรียกได้ว่า สามสี่ ฤดูนะครับ มากองกันอยู่ในช่วงนี้กันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในช่วงตั้งแต่เช้ามืดถึงเช้าก็จะมีอากาศเย็น พอตกบ่ายๆมาเดี๋ยวก็มีอากาศร้อนบางพื้นที่มีฝนตกถึงหนักมากนะครับในขณะที่พอเรามาสังเกตในเรื่องของฝนฟ้าบริเวณทางภาคใต้ในช่วงนี้ปริมาณของฝนตกค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่ามีแนวร่องมรสุมได้พาดผ่านอยู่บริเวณทางภาคใต้ตอนกลางและเข้าสู่ความกดอากาศต่ำบริเวณปลายแหลมยวนของทางประเทศเวียดนามนะครับประกอบกับกระแสของลมจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนนะครับทำให้ภาคใต้ยังคงมีปริมาณของฝนตกในบางแห่งก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยและทางทะเลอันดามันก็มีกำลังปานกลางโดยทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยตอนล่างและทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยพยากรณ์อากาศในแต่ละภาคในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะภาคเหนือนะครับก็จะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้ากับลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งส่วนมากจะเป็นทางด้านตะวันตกของภาคนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับจะมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ส สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและจังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล เมฆเป็นบางส่วนกับลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของแบบจำลองอัปเดตล่าสุดกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้นะ อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงประมาณหัวค่ำของคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับ ก็ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมยังประเทศไทยตอนบน และก็รวมถึงบริเวณทางภาคใต้ตอนบนแล้ว ดูกันแบบเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของความเย็นนะ เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่ของแอดมินรุตสิทธิคนจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยนะครับ ก็สังเกตจากปื้นสเกลหรือว่าเฉดสีน้ำตาลที่ลงมาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนนะครับ ซึ่งบางท่านถนัดดูเส้นไอโซบาก็ดูเส้นไอโซบากำกับก็ได้นะครับ และพอจากนั้นเราเคลื่อนไปดูต่อในช่วงเช้ามืดจนถึงช่วงสายเอาเป็นสักช่วงเวลา สิบนาฬิกาของวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าความเย็นนี้นะครับ ก็ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมตั้งแต่ช่วงค่ำๆนะครับเป็นต้นไปจนถึงช่วงเช้ามืดแล้วก็ถึงช่วงเช้า ของอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายนนะครับลักษณะเช่นนี้หมายความว่านะครับในช่วงเช้าๆนะครับบริเวณทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเริ่มมีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมท่านผู้ชมสามารถสังเกตได้จากเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบหก เห็นไหมครับแล้วก็บริเวณยอดดอยยอดภูจะมีอากาศค่อนๆไปทางหนาวได้จากนั้นพอเรากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้ามีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ค่อนข้างน่าจับตาและก็น่าสนใจครับท่านผู้ชมมาดูในมหาสมุทรแปซิฟิกกันสักนิดหนึ่งนะครับจับตาดูไว้ดีกว่าประมาทนะครับท่านผู้ชมนะครับในบริเวณทางด้านตะวันออกของทางเฉียงใต้เล็กน้อยของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็จะมีความกดอากาศต่ำลูกใหม่นะครับให้น่าจับตาเพราะว่าความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับทางประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันแล้วก็เวลาถัดไปนะครับซึ่งณขนาดช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวนี้ที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับก็ยังคงเป็นความกดอากาศต่ำกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับเก้าสิบ ดับเบิลยู นั่นเองซึ่งจากในภาพนะครับเราดูตามแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม นะครับในช่วงวันที่สี่ก็ยังไม่มีอะไรเห็นไหมครับพอตกประมาณช่วงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเจ้าความกดอากาศต่ำลูกนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับเรากลับมาในช่วงวันที่สี่กันต่อแล้วเราจะไปดูแบบจำลองของ จี เอฟ เอส นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับแยกแยะกันเอาเองและดูเพื่อความแตกต่างกันเอาเองนะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปเส้นทางใดนะครับให้ดูกันเอาเองนะครับท่านผู้ชมในช่วงวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดเห็นไหมครับวันที่แปด วันที่แปดเป็นไงครับแถวหัวเกาะลูซอนแล้วนะครับพอวันที่เก้าเป็นไงครับ วันที่สิบครับ นี่นะครับคือทั้งสองแบบจำลองนี้ยังลงความเห็นไม่ตรงกันฉะนั้นต้องจับตาดูนะครับลูกนี้น่าจับตานะครับก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงหากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่ไม่ว่าจะเป็นแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม หรือว่า จี เอฟ เอส ก็ตามมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทั้งคู่เอาละครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ